สวัสดีครับวันนี้พบกับ แม่หางดีกับ พลายมิ่งมงคลนะครับเอา เนี่ยแหละขึ้นมวนเถอะมา ดูครับเอาแล้วคานไปแล้วดูครับอู้สนุกใหญ่เลย แป๊กมาก ดูน้ำโอ้ถูกใจเลยครับดูครับอู้สนุกมากสนุกใหญ่เลย ไปเล่นน้ำ มาสวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับก่อนเร็ว ดูครับทำอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเอาแล้วครับ ยืนโชว์ครับ ไอ้ยะอ้าวยืนโชว์ครับผม เอาออกเลยปะเนาะเอาเสียแถบะนี่ เสีย อยากออกแล้วครับอยากออกมาเล่นแล้ว สงสัยอยากออกมาเล่นกับพ่อเปานี่ ไปแล้วหาแม่แล้ว ดูครับ ดูคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่คนสวย ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิมื่น ดู ยังไม่มีใคร เข้าไปเก็บ อึคุณแม่เลยนะครับ ดูเสี่ยมิ่ง ดูครับ ดูคุณแม่ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอ้ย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  ดู ดูครับเฮ้ย ดู เป็นไรนี่เสียเป็นไร เอาสิปีนขวากอย่างเดียวครับโอ้ยโอ้ย
ตาหนูสิไปกิน เลี้ยงบ่ ไปให้ยังไปโรงเรียน
ดูครับ ดู
ตื่นเริ่มอยู่แล้วตื่นตี 5เอาเลยเดี๋ยวปลุกมันเด้อ ไปไหน แล้วรู้สึกไปโรงเรียนไงมื้ออื่น
แล้ว วิ่งมาหาคุณแม่แล้วครับ ทำอะไรอยู่นู่น ดูครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาทำอะไรนี่ ดู เอา เจ้าสิออกได้บ่ล่ะบัดนี้ ออกได้บ่ล่ะบัดนี้ โอ้โหดูครับดูโชว์เท้าอีก สนุกครับวันนี้สนุกเลยผมสนุกมากครับ ดูครับ
THAWON
ฝนลินใส่เล็กน้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โดนน้ำโอ้โหถูกใจเลยครับดูครับโอ้สนุกมากสนุกใหญ่เลย ไปเล่นน้ำ
A 1125282412528
ดูครับ เล่นดินเล่นอะไรโอ้โห
1125282
ตัวก็จะกลมไปแล้วครับกินเก่งครับตอนนี้ กินนมแม่กินปุ๊บนอนแล้วก็ลุกขึ้นมากินครับ
ถามวะเนี่ย
กินเกือบทุกๆชั่วโมงเหรอครับ
ไม่ถามบอ
ตัวเล็กกินเก่งมาก คุณแม่ก็น้ำนมเยอะ
กินเลยเนี่ย112
คุณแม่ก็สมบูรณ์ครับร่างกายสมบูรณ์ ดู
เอาแล้วจะยกเลิกทำไม
ขึ้นมา ดูครับ แม่ก็ยืนเล่นโยกย้ายไปครับ
ใครถามวะเนี่ย ถามเลยเนอะ
เอาดูตัวเลขเราทำเลย นอนเล่นแล้วสนุกครับ สนุกมากเลยพ่อเปา ครับ สนุกมากเลยครับพ่อเปา ครับ เฮ้ยเฮ้ยขานแล้วขานแล้วเอาโอ้ยเนาะ สนุกมากเลย ได้เล่นนี่ ดูครับเฮ้ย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  ดูครับทำอะไรของเขาเนี่ยเอ้า จะคานแล้วเฮ้ย สงสัยจะคานออกรั้ววะนี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วคานคานเฮ้ย คานแล้วครับเอ้ยผมจะออกไปได้ครับผมจะออกไปผมหาจ้างออกกัน ผมคานออกก็ได้ดูครับไปแล้วไปแล้ว คานไปแล้วเอ้ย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  ผมชี้ออกไปให้ได้ครับดูครับเหยียบไม้ครับ ไม่สิหักเด้นั่นไม่สิหักเด้ ดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังนั่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำอะไรทำอะไร ดูครับ ไปนั่งไหว้อะไรต้นไม้นั่นอยู่นั่นนะเอา เอา ดูครับ นั่งไหว้ต้นไม้แล้วนะ มานี่มานี่เร็ว มาแล้วคานมาคานมาคานมา เฮ้ยมาแล้วคานแล้วคานแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้กำลังเริ่มหัดคานครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เริ่มคานเก่งแล้วครับ เอ้ย โอ้ยขึ้นมวนเถอะมา เนี่ยแหละขึ้นมวนเถอะมาโอ้ดูครับเอาแล้วคานไปแล้วดูครับอู้สนุกใหญ่เลย สนุกมากครับ นานๆได้เล่นน้ำฝนที ผมสนุกครับพ่อเปาดูครับดูเอ้ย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 เอาเอาเอา เอาเอ้ยเอ้ย โอ้ยหมุนใส่หมุนขวาอยู่นี่ เอาคานนี้ลองคานนี้ฝึกคานเอา ยกล้อ ยกล้อเอายกล้อดิ สนุกใหญ่เลยครับ คานแล้วเริ่มคานมาเรื่อยๆตึ๊ดๆตึ๊ดๆมาเรื่อยครับดูครับ <laughs> โอ้ย ทำได้ท่าน่ารักมากเลยครับ ดูครับดู เอาเอา เอา โอ้ยหัว พ่อเปาก็ไม่ยอมเปิดคอกให้สักที อยากออกมาเล่นข้างนอกแล้ว อยากออกมาเล่นเดี๋ยวผมจะ ปีนออกไปเลยนะพ่อเปานี่ไม่เปิดให้ผมสักที ไปแล้ว
ขอชาเพื่อน
หาแม่แล้วหาคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่สงสัยอิ่มครับวันนี้ อากาศเย็นสบายคุณแม่ เบิ่งเอานั่งเฮ็ดหยัง ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม อันนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ